เพื่อนเอ๋ยโชคดีวะที่ยังมีแก ในวันที่พ่ายแพ้แกไม่เคยหายหน้าไปไหน แกคือสายพันธุ์เพื่อนแท้
อย่ายิงนะ ใกล้แรง มาหน่อยมาหน่อยมาเร็วๆ เอาให้แล้วเอามาให้แล้ว
เพื่อนเอ๋ยโชคดีวะที่ยังมีแก ในวันที่พ่ายแพ้แกไม่เคยหายหน้าไปไหน แกคือสายพันธุ์เพื่อนแท้ ต้องยอมรับว่าทุกวันบนเส้นทางชีวิตมันยังต้องลุ้นกันอยู่ และที่รู้ๆก็ครั้งหนึ่งที่เรื่องราวเลวร้ายมันเข้ามาโดนกลั่น
ร้อยเอ็ดลาบไม่ค่อยดี เอาอีกครั้งหนึ่งนะ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพ้องพานให้เข็ดขลา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เกียรติขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
จัดงานสังสรรค์ในคืนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ขอเป็นเจ้าภาพ จัดงานในคืนนี้นะครับ ผมกราบขอเรียนเชิญ ถือว่าเป็นชนียบุคคล ที่เรานักเรียนตำรวจภูธรแปด ได้เข้าไปเรียนหนังสือ ได้เป็นผู้มีความรู้จนถึงเท่าทุกวันนี้เพราะมีครูดีนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณครูสมพรพฤกษวนิชหรือผู้กับสมพร ผู้กับเชียรใหญ่นะครับเป็นคุณครูสมพรนะครับขึ้นมาบนเวที เพื่อกล่าวสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับ เพื่อนๆในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครูสมพรครับ
ต้องต้องได้ยินชื่อนะถ้าไม่ได้ยินวิ่งรอบอาคารนี้เลย <laughs> นนว่าทำไปใหญ่แล้วจริงๆจบมานานแล้ว <laughs> อ่าจากความเสียง ลูกศิษย์ลูกหาผมเป็นครูฝึกครูสมพรอ่า สามครั้งนะถ้าเสียงชัดเจนดังมาดังดีมากเดี๋ยวจะคุยไปเรื่อยๆร้อยหนึ่ง น่าจะดีนะดังๆนะสามครั้งร้อยหนึ่งเออเอาไหมครั้งที่สองร้อยหนึ่ง อ่าออกแล้วนะสามดังกว่าเดิมไม่ต้องลงวิ่งมาเดี๋ยว ร้อยหนึ่ง ครับขอบคุณมากครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ผมแต่นครนครเนี่ยมา ขับรถมาเมื่อกี้มาเกียรตินครเนี่ยดูป้ายรถ มีพัทลุงบ้างสงขลาบ้างสุราษฎร์บ้างนครบ้างกรุงเทพบ้างแต่ก็ดีใจว่าลูกศิษย์ลูกหา มาเยอะ นะครับอ่าต้องอ่าดีใจ นั่งใกล้ๆนั่งคุยกันอ่าเป็นรองผู้กำกับบ้างสารวัตรบ้าง อ่านายร้อยบ้างไม่เป็นไรครับน้องนายดาบต่างๆก็ไม่เป็นไรอยากฝากน้องๆว่ายศเท่ากัน ยศเราทิ้ง หน้าอาคาร แล้วมานั่งรวมกลุ่มกันขอขอความว่าด้วยความดีใจ ถ้าไม่ไกลก็ไปทุกครั้ง ดีใจแต่ก็มีดีหลายท่านไม่ว่า ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่เมืองสุราษฎร์ก็เจอกับนนท์นั่งเขียนประจำวันตลอดครูไปอยู่ที่นั่นนะครับที่ดีที่เดียวครูใช้ ไม่หลับไม่นอน ยังมีผู้มีพระคุณกับเรานะครับไม่ว่า สิ่งนี้ครูคิดถึงมาตลอดนะครับอยากให้พวกเราเห็นว่า อะไรก็แล้วแต่ก็สุดท้าย ท้ายสุดนะครับก็ขอให้พระบรมธาตุพระมหากษัตริย์พระบรมธาตุและสิ่งทั้งหลายนะครับจงปกป้องคุ้มครองดูแลพวกเรานะครับกองร้อยที่หนึ่งรุ่นที่เจ็ดทุกท่านนะครับที่มาที่นี่และที่ไม่ได้มาจงประสบแต่ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้า ให้ครอบครัว มั่นคงแข็งแรง มีสุขภาพดีทุกท่านขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอกราบพระคุณคุณครูสมพรนะครับที่คุณครูได้มาให้ โอวาทแก่ลูกศิษย์นะครับในงานวันนี้ครับทางรุ่นเจ็ดนะก็จะมอบของชำร่วยให้คุณครู ขอกราบเรียนเชิญครับคุณครูครับเชิญนะครับ ครับขอบพระคุณครับ แค่ ครับครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ จะได้เรียนเชิญ ข้าราชการตำรวจ ภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช นะ นิคมแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ขึ้นมากล่าว ในการจัดงานวันนี้นะครับว่า มีอะไรเพื่อนช่วยบ้างขาดตกบกพร่องยังไงนะครับ อันนี้คมนิคม เอา โอเคยังโอเคยัง สามปีกว่าจะได้มารวมตัวกันอย่างนี้ อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดงานนี้ ครับ
ไว้เยอะๆ น่ารักทุกคนเลยครับ ในวันนี้นะครับจำหน้าไว้จำหน้าไว้จำหน้าไว้ น่า แมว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 ปากปนังแมว มามาเพื่อนมาเพื่อน เพื่อนจูเพื่อนจู น่ารักเก่งน่ารัก เดี๋ยวพี่จู นี่คงเชิญเชิญเชิญมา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 
มันมีทั้งหมดสิบห้าคนหรือว่าตามคนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชาญนรงค์ กับวันโฉกสองคน โลกจังหวัดเล็ก ตอนนั้นก็มาหมดครับ แต่ไม่ทราบว่าเพื่อนติด อะไรแต่ว่า ได้ประธานผมแล้วก็จะมาแต่ว่าไม่ทราบว่าที่ปันเปื้อกับ
ครับขอบคุณนะครับนครศรีธรรมราชอย่าเพิ่งลงนะครับ ผมผมนะครับแนะนำตัวเลยนะครับมโนสอนเกลี้ยงนะครับปัจจุบันก็อยู่สภ.ปากพนังนะครับ ขอขอขอบคุณครูสมพรอีกครั้งนะครับด้วยความเคารพอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานของเรานะครับ นครศรีธรรมราชทั้งหมดนะครับร่วมกันจัดงานนี้แล้วก็เราก็วางแผนกันพวกเราก็ ใช้ วิธีการทุกๆสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนที่มาในร่วมงานในวันนี้ได้มีความสุขได้พบปะสังสรรค์กันนะครับกับผม ในนามของนครศรีธรรมราช มีความสุขครั้งนี้ที่พวกเราได้มาร่วมงานและเห็นความสุขเอาภาพสวยๆเอาภาพที่มีความสุขเป็นที่ระลึกเป็นความจดจำเป็นความทรงจำที่จะได้ เก็บเอาไว้นะครับ
สุราษฎร์ครับยกมือนะข้างหน้าเลยครับ สุราษฎร์มากี่คนครับสุราษฎร์ เชิญครับเชิญเชิญ ครับเชิญครับ หน้าเวทีเลยครับ เชิญครับเชิญ ไม่มีแล้วใช่ไหมเอาชักภาพก่อนถ่ายรูปก่อน อ่า อ้าว ยังมีอยู่ป่ะ มีป่ะ ดันพื้นก่อนดันพื้นก่อนมาช้า <laughs> อ้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน แล้วภูเก็ตภูเก็ตว่าไงภูเก็ตใครบ้างประคองประคองมาเอาที่เดิมนี่แหละ ประคองก็ขวาหันหน้าไปทางโน้นนะ
เก่ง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 มาล่วงหน้าแล้ว
อ่า
ขอเพื่อนยนต์กับปากกองนะครับ
ภูเก็ต ภูเก็ตเนี่ย
คู่หูคู่หูคู่อา
ภูเก็ตภูเก็ตนะภูเก็ตมาสองเนี่ย เชิญครับเชิญ นะ
ดำถูกดำเพื่อนดำเพื่อนดำ เพื่อนดำหลับไปยังเพื่อนดำ เลยนะเพื่อนดำ
กระบี่กระบี่เชิญ
กระบี่กระบี่นะครับน่ารัก
กระบี่มาสามคนนะฮะสามท่านนะฮะ
ขอขอเก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อยเดี๋ยวเราจะไปเยือนกระบี่เราจะไปเยือนพังงา
แล้วเรามีหนึ่งนายครับ
ไอ้พี่ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวชุมพรไว้ที่หลังก็ได้
อ่าพี่ต้นพี่ต้น
เชิญพัทลุงก็นั่งหน้าเลยครับนั่งหน้าเลย
อ่าพี่ต้นพัทลุงพัทลุงเชิญเชิญเชิญข้างหน้าเลย
ตรงนี้เลยพัทลุง
อ่าพัทลุงพัทลุงสามคนนะครับพัทลุงนะครับ
มีอีกไหมมีไหม
เชิญบรรยายพื้นที่แล้วมันอยู่นครศรีธรรมราชบางขันแล้วเชิญแมว อ่า
อยู่ตังนี้
เชิญแมวแล้วเชิญเชิญ
เสิร์ฟจะไหนเสิร์ฟ เออ อย่ากลัวอะไรนักหนาเพื่อนเรา
เชิญด้านหน้าเลยครับฮีโร่ฮีโร่ของเรานะครับเก่งทุกอย่างเล่นบอลก็เก่งเก่งทุกเรื่องนะครับ
ตำรวจราชสำนักครับขับรถนำครับ
เออน่ารักมากนะครับวีรยุทธ์อาอาซีดีกทมนะครับน่ารักน่ารัก
นะ วียุทธ ประจวบใช่ไหม
อ๋อประจวบด้วยกิติกิติ
กินตึกอุดรมาด้วยกิติ
กิติกิติกิติ
ครับสป
ไอ้ย้อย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 มา
ปปีดา บางคนอยากออก
มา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 ย้อยมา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 พี่ย้อยพี่ย้อย
เชิญครับเชิญเชิญ
เออได้ได้ได้เพื่อนประชันประชันพ่อใหญ่มามาพี่บองมามา เออพี่บองมาพี่บองมา พี่บองวีดา
จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกันกอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสงสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า เธอทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง